งานเข้าซะงั้น จ๊ะนงผณี เจอทนายเดชาตั้งข้อสงสัย หลังบอกถูกหลอก หกสิบ ล้านบาท สืบเนื่องจากคดี Forex-3D ที่หลายคนติดตามว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป และทางด้านของจ๊ะนงผณีที่ตกเป็นเหยื่อ Forex โดยเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการในช่อง YouTube พิมรี่พาย โดยที่สาวจ๊ะก็ได้บอกว่าไม่ใช่ ยี่สิบ ล้านจ้า แต่ หกสิบ ล้าน สองรอบค่ะ ถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้ เพราะว่าโดนหลอกเงินสดค่ะซึ่งต่อมาทางด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้เคลื่อนไหวแชร์ข่าวข้างต้นผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ทนายคลายทุกข์ พร้อมแสดงความคิดเห็นว่าสรรพากรน่าจะเข้าให้ตรวจสอบว่าเงิน หกสิบ ล้านได้เสียภาษีหรือไม่อย่างไร ทุกวันนี้มีดารานักร้องแม่ค้าออนไลน์โชว์เงินโชว์ทองเยอะแยะมากมาย เข้าไปตรวจสอบด้วยนะครับ เพื่อจะได้เงินเอามาใช้สำหรับประชาชน หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ